แต่ถ้ามึงเอาหมูดิบมาให้กูเนี่ยไม่ใช่กูไม่ได้สั่งหมูดิบกูสั่งหมูปิ้งมึงก็ต้องหมูปิ้งให้กูอยู่แล้ว
เข้าใจที่เขามาให้แล้วเนี่ย
ก็ถูกไงแต่มันไม่ครบ
มันไม่ครบเข้าใจไม่ครบ
ก็ไม่เอา เอากลับไป
เก่งกาจหมูลำซิ่งครับวันนี้ครับมาที่วงวันบีมนะครับผมเห็นว่าครับพี่น้องครับนี่ต้องขอบคุณหัวหน้านะครับ คุณนายนะครับผมวันนี้
นี่เขียวเสวยเขาเลี้ยงผม
ได้ทั้งหมดครับใครก็ได้ครับขอให้เป็นคนจ่ายตังค์ครับ เอามาแล้วนี่
ทั้งหมดเท่าไหร่
หัวหน้าเขาสั่งมา20ชุด
อ่า
20ชุดในนี้มี20ชุด อันนี้เขาเขียนมาให้ด้วยแต่ว่าได้มาแค่19ชุด
อ้าวไม่ครบนี่อ่ะ
มันไม่ครบเพราะว่าพอดีของเราจำหน่ายออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้ก็ผิดสัญญาคือถ้าคุณผิดสัญญาเนี่ยคือ
ใช่ คือจริงๆผมไม่เอาก็ได้นะเอางี้ดีกว่า
เพราะว่า คุณผิดสัญญา
ผมสั่ง20แต่ได้
ได้ 19ชุด
เออ
19ไม่เอา
จริงๆสั่งมา30ด้วย
ก็เอากลับไป
ไม่มันเอากลับไปได้เพราะว่าเอามาแล้วมันเป็นของที่ทำแล้วต้องกินเลยครับ
มันผิดสัญญา
มันจะเอากลับมาได้ยังไงตอนใครยกตอนยกมาใครเป็นคนยกมา
ผมเป็นคนยกมา
เอามึงก็ยกกลับไปสิ
เนี่ยเดี๋ยวคุณดูชื่อคุณดินี่คุณนาย
มาเอาใจเขียนว่าถุงนี้เป็นของกูซึ่งมันก็ถุงเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวคุณมาเรียน ไม่เหมือน
แต่กูตั้งไปกูเอาไปกี่ชุดกูสั่งไปกี่ชุด20
20ชุด
แต่ว่าในนี้มี
มี19ชุด
ไม่ต้องกินพวกเราเดี๋ยวพี่พาไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างฝั่งนู้นดีกว่าอร่อยกว่า
แต่ว่าของคุณน่ะแต่ว่าของคุณมี6ไม้เลยนะ
ไปเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างนู้นดีกว่า
เออไม่เอาแล้ว
เอาขึ้นไปเพราะว่าผมสั่ง 20 ไง
จริงๆสั่งไป 30 ด้วย
อะไรผู้จัดการ
แต่คิดตังไป50นะ
5
เนี่ย
แล้วพี่นายไปไม่เอาไปกินก๋วยเตี๋ยว
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
วางสั่นให้กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวมัน
เดี๋ยวแบบ
หนึ่ง
ได้ครับ
หมูปิ้งน้องหมูปิ้ง
ครับพี่ขอบคุณครับ
หมูปิ้งครับหมูปิ้งนี่ใหม่ๆเลยเนาะ
พี่หมูเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเอามาไม่ครบเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า
หมูปิ้ง
อันนี้พี่ทำมาเลยเป็นพอดีคนหรือเปล่า
ทำมาพอดีคนเลย
เนาะ
แต่ว่ามันสั่งมา20ชุดแต่ว่าได้มา19ชุด
ผมมาให้กำลังใจพี่ตลอดพี่วันนี้พี่เพิ่งกลับมาขายใช่ไหม
เพิ่งกลับมาขาย
โอเคผมไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า มันไหน ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวกันพวกเรา
มีมึงกูจะกินยาคนเลย พอออกก็ดีเดี๋ยวกลับตัว เอากลับได้นะแต่ว่าปิ้งมาแล้วทำเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องการปิ้งยังไง ปิ้งมาแล้วเอากลับได้นะแต่ว่า
ผมก็รู้แต่ว่าผมสั่งมาเท่าไหร่ล่ะ
สั่งมา20ชุด
แต่วันนี้ได้เท่าไหร่
ได้มา19ชุด
ที่พี่คิดดูนะว่า20ชุดเนี่ยคือ20คนแต่ทีเนี้ยถ้าพี่
เขาแถมมาให้อยู่
ผมแจกไป19คนอีกคนนึงไม่ได้กินคิดยังไง ถ้าไม่ได้กินมันต้องไม่ได้กินทุกคนกฎคือกฎของวงเป็นแบบนี้ ก็เอากลับไป
เอากลับได้
ยังไม่ได้นอนเลย
แต่ว่าปิ้งมาแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้นอนเลย
ค่าปิ้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยหมูมันปิ้งแล้วมันเป็นหมูสุกแล้วเนี่ย
มึงขายอะไรอ่ะ
ขายหมูปิ้ง
มึงเอาหมูปิ้งให้กูก็ถูกแล้วไงแต่ถ้ามึงเอาหมูดิบมาให้กูเนี่ยไม่ใช่กูไม่ได้สั่งหมูดิบกูสั่งหมูปิ้งมึงก็ต้องหมูปิ้งให้กูอยู่แล้ว
เข้าใจที่เขามาให้แล้วเนี่ย
ก็ถูกไงแต่มันไม่ครบ
มันไม่ครบเข้าใจไม่ครบ
ก็ไม่เอา เอากลับไป ตามนั้น มันต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเราเป็นพ่อค้าเราต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า ผมถามว่ามีคนสั่งบอกเก่งกาจครับผมเอา10ไม้แต่คุณใส่ไปให้เขา8ไม้เนี่ยกลับมาเขากลับมาด่าคุณเลย
เข้าใจจ่าย8ไม้ไง
ซื่อสัตย์ สั่ง10คือต้องได้10
ต้องเอา10
ถูกต้อง
คือสรุปก็คือกูเอากลับ
ครับนี่
แล้วก็ไอ้
มึงไปขายนี่ไปขายเด็กๆเนี่ยที่นั่งอยู่เลยน้องกินหมูปิ้งอยู่แล้วไปถามเลยกินหมูปิ้งแล้ว
ที่ เขาปิ้งมาแล้วก็ไม่ให้เหรอ
มึงเดินไปถามน้อง
ให้ปิ้งมาแล้วไม่ให้สักบาทเลยเหรอ
ไม่ให้เพราะมึงมาไม่ครบมึงไม่ให้
น้องเอาหมูปิ้งไหม หมูปิ้งไหมครับ หมูปิ้งไหมพี่เอาหมูปิ้งมาขาย จริงๆอ่ะพี่เอามาขายให้เขาแต่เขาไม่เอา วงเขาไม่เอาไงพี่เอามาขายให้วงเขาแต่วงเขาไม่เอาสักคนเลยเอาไหม อะไรนะ มึงบอกว่าเอาไว้ก่อน เขาไม่เอาเขาบอกว่าเอาไว้ก่อน ขายใครดีวะเนี่ย ลองชี้ให้พี่ที่พี่จะขายใครได้บ้าง
ขายตรงร้านค้าเนี่ย ร้านค้าเนี่ย วิ่งข้ามถนนไปเลยครับ
อะไรนะ
วิ่งข้ามถนน
ไปไหนนะ
ข้ามถนนไปเลยครับ
ข้ามถนน
ร้านค้า
มึงให้กูเอาหมูปิ้งข้ามถนนไปนู่น
ใช่ครับผม ช่วยก็ได้ครับ
เอากลับบ้านนี่ก็ไปนอนครับ เป้าเล่นเป้าอยากเป้าอยาก